ติดตามจากคุณปัดเสรีรัตน์รายงานสดจากอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ คุณปัดคะ
ครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเกิดเหตุโรงงานผลิตพลุและก็คลังเก็บพลุดอกไม้ไฟที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ระเบิดขึ้นนะครับซึ่งส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดแปดคนแต่ว่าเคราะห์ดีนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับ กลุ่มควันจำนวนมากนะครับลอยขึ้นเหนือท้องฟ้าพร้อมเสียงดังจากพลุและดอกไม้ไฟครับหลังเกิดอุบัติเหตุ โรงงานดอกไม้ไฟในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับในตำบลสันปุเลยครับระเบิดขึ้นนะครับสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่นะครับได้ระดมรถดับเพลิงในพื้นที่ อำเภอดอยสะเก็ดและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับเข้าไปดับไฟล่าสุดนะครับสามารถควบคุมไฟได้แล้วครับ โดยเจ้าของโรงงานเปิดเผยนะครับว่าก่อนเกิดเหตุครับมีคนงานและสมาชิกในครอบครัวประมาณสิบคนนะครับอยู่ภายในโรงงานในจำนวนนี้นะครับมีเด็กเล็กอายุสองขวบด้วยครับซึ่งสาเหตุนะครับคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรก่อนจะลามไปยังห้องเก็บพลุจึงทำให้เกิดระเบิดขึ้นครับ
จากไอห้องน้ำข้างหลังครับ
ห้องน้ำใช่ไหมครับไม่ได้ช็อตตรงตรงที่เราทำใช่ไหม
ครับ ไม่ครับพอมันช็อตปุ๊บมันก็เหมือนกับไฟมันแล่นมาจากสายไฟครับ
พี่เจ็บประมาณกี่คนพี่เจ็บประมาณกี่คนตอนทำงานอยู่
เอ่อเจ็ดแปดคนครับ
มีเด็กด้วยไหมครับ
มี
มีเด็กอายุเท่าไหร่
สองขวบ
สองขวบเป็นอะไรมากไหม
เป็นอยู่ครับ
หรอครับ
ตอนนั้นกำลังทำอะไรพี่ตอนนั้นที่มันก่อนเกิดเหตุ
มีเด็กคนเดียว
ก็ทุกคนก็ทำงานปกติครับ แต่ไฟมันช็อตจากคัทเอาท์ห้องน้ำแล้วก็มันแล่นมาตามสายไฟเลย
ผู้ใหญ่บ้านสันทุ่งใหม่บอกนะครับว่าแรงระเบิดนะครับทำให้บ้านหลายหลังที่อยู่ใกล้เคียงได้รับความเสียหายในรัศมีห้าร้อยเมตรครับจุดที่เกิดเหตุนะครับเป็นสถานประกอบการผลิตและเก็บดอกไม้ไฟเพื่อจำหน่ายเป็นความเสียหายที่รุนแรงที่สุดครับเพราะก่อนหน้านี้นะครับผู้ประกอบการรายนี้เคยเกิดเหตุมาแล้วสองครั้งทำให้ชาวบ้านรู้สึกหวาดระแวงครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ
ระแวงกันครับเคยอู้กับแกละ หวาดระแวงผัวบ้านหลังสองชั้นนั้นยิ่งร้ายประกาศขายบ้านเลยเนี่ย ที่เดินไปเนี่ย
แต่ในชุมชนนี่มีโรงงานนี้โรงงานเดียว
โรงงานเดียวครับ
สำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับนายธนกิจฉันทจำรัสศิลป์ครับนายอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ได้รายงานนะครับว่าเบื้องต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดแปดคนครับทั้งหมดถูกส่งไปยังโรงพยาบาลดอยสะเก็ดโรงพยาบาลแมคคอมิกโรงพยาบาลลานาครับและในจำนวนนี้นะครับบาดเจ็บสาหัสสองคนครับ ครับสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะครับค่อยๆทุเลาลงแล้วนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเข้าไปในพื้นที่เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุครับและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นครับ
ขอบคุณคุณปัดค่ะ